สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับ AofBangnara นะครับซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นให้ท่านดูนะครับแต่ผมจะมาแนะนำกองหลังนะ3ตัวนะที่สามารถใช้ได้กับทุกคนนะแล้วก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นกองหลังขวัญใจสายฟรีนะถึงแม้เราจะเป็นสายฟรีเนี่ยแต่วันหนึ่งถ้าเราเล่น5นัดเนี่ยเขาก็แจกตังค์แจกตัวละครนะซึ่งแน่นอนว่าเราเก็บตังค์ได้ครบล้าน ได้ง่ายๆแน่นอนนะครับนี่จากถ้าที่เห็นด้านบนเนี่ย35 ล้านเนี่ยนี่ก็คือตังค์จากการขายตัวละครกับการลุ้นตังค์จากในเกมล้วนๆนะครับที่มันทำกิจกรรมเล่นนะครับมันให้ทำอะไรเราทำหมดนะครับจากตรงนี้นะครับ เนี่ยครับออนไลน์90 นาทีผมนี่ไม่ค่อยถึง90 นาทีดิแต่แล้วก็บางครั้งมันมีออนไลน์120 นาทีถ้าผมจำไม่ผิดนะผมไม่ค่อยถึงหรอกผมได้ประมาณ60 นาที90 นาทีเนี่ยผมยังมีตังค์35 ล้านได้เลยนะนี่ขนาดผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับที่เห็นว่าผมเล่นนี่คือส่วนมากจะเป็นตามที่ลงคลิปนั่นเองครับ เนี่ยแจน manager อะไรเนี่ยทำให้หมดครับเนี่ยเผื่อได้ตัวแบบหลักล้านเลยมานะเราก็ไปขายนะแน่นอนครับเดี๋ยวผมแนะนำกันเลยดีกว่านะครับขั้นตอนแรกครับไปที่ค้นหาขั้นสูงครับไปที่ตำแหน่งครับ Defense ครับแล้วก็กองหลังครับ CB ครับ คาร์ดนะครับให้เลือกเป็น Left นะครับแล้วก็กดค้นหาได้เลยครับ นี่ครับ ในนี้จะมีขวัญใจสายฟรีอยู่นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าทุกท่านสามารถหาได้ง่ายนะครับอย่างเช่นตัวแรกเลยครับที่ผมจะแนะนำครับฟานไดปี 18 ครับโดยฟานไดนี่เป็นกองหลังชาวลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้มีขายจำนวน1คนนะซื้อบวก2ก็ยังคุ้มนะสมมุติเราซื้อบวก1มีตัวบวก1ให้ซื้อขายนะเรามาดู stat เขาเลยดีกว่าครับ stat ของเขาเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าค่อนข้างมีความแข็งแกร่งนะแล้วเดี๋ยวพอเลเวลเขาครบเนี่ยเดี๋ยว อันนี้ผมที่เลื่อนเป็นบวก4เนี่ย ผมเทียบเคียงกับ stat ที่เขาเลเวล5นั่นเองนะครับ เรามาดูครับ แข็งแกร่งนี่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับมี92ครับความเร็วก็โอเคนะความเร็วผมถือว่าโอเคเลยนะเก็บตังค์บวกนี่น่าจะถึง80ได้โอเคเลยกระโดดสูงครับสไลด์บอลดีครับ การประกบตัวดีครับเข้าปะทะโอเคครับคือการเข้าปะทะเนี่ยมันสมดุลกับค่าความสูงและน้ำหนักของเขาด้วยนะทำให้เขาเข้าบอลได้ดีนะครับ ข้อเสียของเขาก็มีแค่แบบว่าเท้าซ้ายเนี่ยเล่นได้ไม่ดีนะ3อะไรอย่างนี้นะ คือถ้าเป็น4เนี่ยน่าจะดีกว่านี้ผมมีความเชื่อที่ว่าไอ้3กับ5ของกองหลังเนี่ยมันส่งผลต่อการสกัดซ้ายขวาด้วยนะอันนี้ผมมโนนะครับ ปฏิกิริยานะครับค่อนข้างดีนะครับ84ดุดัน83นะครับแล้วก็เข้าสกัด86แล้วก็มงบอล83นะครับ overall ครับ speed ต้นเนี่ยเขาค่อนข้างน้อยนะทำให้แบบเวลากลับตัวเราสกัดพลาดแล้วว่าส่วนใหญ่เขาจะหายไปจากเกมเลยนะกว่าเขาจะกลับมาช่วยเราสกัดต่อได้นะครับ แข็งแกร่ง 92 นี่ก็คือเป็นข้อดีครับ ถึงแม้ดุดันจะน้อยนะครับ ถือว่าไม่น้อยอ่ะ แต่ว่าถ้ากองหลังตัวอื่นดุดันกว่านี้ แข็งแกร่งนี่ดีอ่ะ ขอให้มีของแข็งแกร่งสูงๆกองหลังครับเพื่อสู้กับกองหน้าเขานะครับ ตัวแรกผ่านไปครับ ตัวที่2ที่ผมจะแนะนำนะครับ เป็น อันเดอร์ไวเลลครับ ดูครับค่าตัวแค่ ผมตีไปว่า 300,000 นะ มีขายอยู่ 5 ตัวด้วย อันเดอร์ไวเลลเป็นกองหลังที่ค่อนข้างช้าครับ ถึงแม้จะมี ส่วนสูงที่ ไม่ได้สูงมากนะ แต่เขากลับช้านะ แต่ข้อดีของเขาก็คือขาเขายาวนะ ผมลองใช้ดูอันเดอร์ไวเลลเป็นคนที่ขายาวครับ สามารถเข้าสกัดบอลได้ดีนะครับ แข็งแกร่งเขาน้อยนะ มีแค่ 79 แปลกใจไหม แข็งแกร่งเขาแค่ 79 นะ ความเร็วน้อยมาก สปีดต้นน้อยมากนะครับ กระโดดน้อย สไลด์น้อยนะ แต่ว่าประกบตัวเข้าปะทะนี่ค่อนข้างสูงนะครับ 89 เลยทีเดียวนะ ตีบวกหน่อยนี่แจ่มแน่ มุงบอลน้อยนะครับ เข้าสกัดน้อย แต่มีปฏิกิริยาที่ดี ดุดันที่ไม่สูงมาก แต่คุณลองใช้ครับ ถึงแม้ stat จะเป็นเงี้ย แต่ผมแนะนำให้ลองใช้ดูเลยครับ เขาค่อนข้างจะแย่ไข่สกัดได้ดีเว้ย จากที่ผมเคยใช้จริงนะคุณลองใช้ดูครับ ถ้าแบบคุณลองใช้ตัวอื่นแล้วรู้สึกว่ามันเข้าบอลไม่ได้เรื่องนะ ลองใช้ตัวนี้ดูครับ อันเดอร์ไวเลลครับ คุณจะรู้สึกดีขึ้นเลย แต่ผมแนะนำว่าเข้าสกัดแบบใจเย็นๆนะครับ ยิ่งเอาเดอร์ไวเลลไปยืนคู่กับฟานไดนี่ต้องใจเย็นๆเลยครับ เพราะต่างฝ่ายต่างช้าทั้งคู่นะครับ คุณอาจจะไม่มีโอกาส2นะ ถ้าเกิดพลาดนะ แต่ส่วนมากจะไม่พลาดนะครับ และคนสุดท้ายที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับ ที่เป็นขวัญใจสายฟรีในความคิดของผมเลยนะครับ นั่นก็คือ เป็นกองหลังของโรม่านะครับ คือมาโนลาสครับ แล้วที่สำคัญตัวนี้ตีบวกง่ายด้วยนะ เพราะ stat ตั้งต้นเขาว่าแค่ 76 เอง แต่มาดูมาโนลาสเลเวล4ครับ เอ้ยเลเวล5ครับ มาโนลาสเห็นไหมครับ แข็งแกร่งก็ไม่เยอะใช่ไหม ความเร็วก็ มีสมควรเลยนะ เนี่ยอะยังเอามาโนลาสมายืนคู่กับฟานได นะ ผมว่าโอเคนะ อย่างน้อยอะมาโนลาสเนี่ยก็มีความเร็วและมี speed ต้นที่ถ้าตีบวกเนี่ยยังไงก็เกิน 80 แน่นอนนะครับ กระโดดดีสไลด์ดีครับ ประกบตัวกับเอาเข้าปะทะเนี่ยไม่เยอะมากนะครับ อย่างอื่นไม่ค่อยได้เยอะแต่เพราะผมว่าเขามีความเร็วกับเข้าสกัดบอลได้ดี ถึงแม้จะผอมนี่ก็ใช่ว่าจะชนใครไม่ล้มนะครับ แต่เวลาเขาวิ่งตามแล้วอัดอัดอัดชนชนเนี่ยมันอาจจะเสียเปรียบนิดนึงครับ ซึ่งจากที่ผมเล่นเนี่ยก็เป็นตัวที่เข้าบอลได้ดี แล้วก็มีความคล่องตัวสูงครับ ขึ้นมาตัดบอลกลางสนามได้ดีครับ ถึงแม้จะมีเขาเรียกอะไรอะปฏิกิริยาที่น้อยอะแต่ผมว่ามันมีข้อดีอย่างอื่นนะที่ทำให้เขาอะ สามารถเข้าบอลได้ดีนะ เนี่ยครับก็3กองหลังเนี่ยครับที่ผมแนะนำครับ เมื่อก่อนผมลองใช้วารานอยู่นะ วารานเมื่อก่อนจะเร็วแล้วเดี๋ยวนี้ความเร็ว drop ลงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวไม่ก็เอาวารานยืนคู่ฟานไดก็ได้นะตัวนี้ แต่เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบอ่ะ เนี่ยความดุดันก็ 75 ผมว่าเนี่ยตัวที่เหมาะเนี่ยก็มีมาโนลาสนะครับ แสนเดียวครับแล้วตีบวกง่ายด้วยตีบวกสมมติตีบวก stat ขึ้นไปประมาณ84คุณดูครับนี่ครับโอ้โหไม่ขี้เลเลยนะครับไม่ขี้เลเลยแข็งแกร่ง83ความเร็ว86กระโดด87นะเข้าสกัดดุดันนี่87นะเริ่มเยอะแล้วเห็นไหมแล้วตีบวกไม่ยากนะครับเอาตัว stat น้อยๆตีบวกได้สบายนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับคราวหน้าเราจะมาแนะนำในตำแหน่งแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับหวังว่าทุกท่านคงถูกใจนะครับแล้วก็ทำให้สามารถเลือกใช้กองหลังได้ถูกตำแหน่งถูกคนมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมขอลาไปก่อนครับอย่าลืมไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย